สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเฟิร์สอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเฟิร์สจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาออนไลน์ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูเฟิร์สจะพาไปที่ไหน ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ อยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ สถานที่ที่ครูเฟิร์สจะพานักเรียนไปนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลย พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณหลังสวนจตุจักร ภายในนะคะมีกิจกรรมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง หรือกิจกรรมตามภายในอาคาร ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปดูกิจกรรมแค่บางส่วนของที่นี่ค่ะ เนื่องจากที่นี่มีกิจกรรมมากมายเลยให้น้องๆได้ร่วมสนุกกัน อาจจะเก็บมาได้ไม่ครบนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านนอกของอาคารค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมกลางแจ้งหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำ สนามเด็กเล่น และผจญภัยในป่า ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ สมอง และทักษะของน้องๆค่ะ ทั้งยังช่วยทำให้น้องๆแข็งแรงอีกด้วย เห็นสูงๆแบบนี้ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอด และของเล่นก็สามารถรองรับความปลอดภัยได้ค่ะ ต่อมาในส่วนของอาคารสายรุ้งนะคะ จะเป็นอาคารที่เสริมสร้างพัฒนาการสมองของน้องๆ แต่ละช่วงอายุ เพราะกิจกรรมในแต่ละห้องจะมีป้ายอายุที่เหมาะกับน้องๆแปะไว้ด้านหน้า ซึ่งภายในอาคารนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ห้องคือ ห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องสวนหลังบ้าน เป็นห้องให้น้องๆวัย หนึ่งถึงสอง ปี ได้พัฒนาการด้านประสาทสัมผัสจากสิ่งของจำลองภายในห้อง ต่อมาห้องที่สองนะคะ ห้องสมุดสร้างสรรค์ จะมีหนังสือมากมายหลายแบบให้ผู้ปกครองและน้องๆได้อ่านรวมกันค่ะ และห้องที่สามนะคะ ห้องเมืองสายรุ้ง เป็นเมืองที่น้องๆจะได้สามารถประกอบอาชีพอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว แอร์โฮสเตส หรือนักดับเพลิงนั่นเองค่ะ ต่อมาที่อาคารสูงใหญ่ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ กับอาคารทอตะวัน ภายในมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมสนุกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครัวไทยวัยจิ๋ว ที่ให้น้องๆได้ลองทำขนมไทยหรืออาหารไทยต่างๆค่ะ หรือกิจกรรมสร้างเมืองของเรา ที่ให้น้องๆได้ลองวางแผนออกแบบการสร้างเมืองจำลองในจินตนาการของน้องๆ หรือกิจกรรมสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ ที่ภายในมีบล็อกขนาดใหญ่ ให้น้องๆได้ลองสร้างบ้านของตัวเองดูค่ะ และกิจกรรมมีทั้งในและนอกอาคารคือโซน นักสืบไดโนเสาร์ ที่ด้านในน้องๆจะได้รู้จักกับไดโนเสาร์ต่างๆ และด้านนอกนะคะ น้องๆยังสามารถขุดหาฟอสซิลของไดโนเสาร์ได้อีกด้วย ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เป็นแค่กิจกรรมส่วนหนึ่งที่นำมาให้ชมค่ะ เพราะภายในอาคารทอตะวันนะคะ มีกิจกรรมอีกมากมายกว่านี้อีกค่ะ น้องๆ คนไหนที่สนใจสามารถร่วมกิจกรรมสนุกๆ แบบนี้ได้ที่ พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งค่ะ เปิดทุกวันอังคาร ถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ไม่เสียค่าบริการใดๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับสถานที่ที่ครูเฟิร์สพาไปทัศนศึกษาออนไลน์ พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานคร เด็กๆ ชอบตรงสถานที่ไหนเป็นพิเศษคะ ส่วนครูเฟิร์สนะคะ ชอบตรงสถานที่ไดโนเสาร์เป็นพิเศษค่ะ มีการขุดฟอสซิลด้วยนะ ถ้าเด็กๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปในวันที่ว่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมป้องกันตนเองตามมาตรการโควิดด้วยค่ะ แล้วก็กลับมาเล่าให้ครูเฟิร์สฟังด้วยนะคะ เด็กๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย